โดนตกเข้าอย่างจัง แก๋ว ซิงเกิลเปิดตัวศิลปินสาวเสียงใส เค ไอ เค ไอ อี กิกกี้ จากค่าย M Beat Music จากสาวน้อยเสียงใสที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาจากงานคัฟเวอร์เพลงต่างๆผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย จนกลายมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มียอดผู้ติดตามถึง สี่แสน คน อัศเจรีอัศเจรี ล่าสุดสาวน้อยตากลม เค ไอ เค ไอ อี กิกกี้ ก้าวมาเป็นศิลปินเต็มตัวพร้อมเปิดตัวกับค่าย M Beat Music ด้วยเพลง แก๋ว เพลงน่ารักที่เจ้าตัวถ่ายทอดออกมาด้วยน้ำเสียง แววตาพร้อมกับรอยยิ้มที่สดใส ที่ทำให้หลายคนตกหลุมรักเธอเข้าแล้วอย่างจัง เพลง แก๋ว ซิงเกิลของสาวน้อยเสียงใส KIKIE กิกกี้ ที่สร้างมาจาก ดี เอ็น เอ ของเจ้ากิกกี้แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกจีบผู้ชายแบบที่ใช้ความทะเลนทีเล่นทีจริง แต่เน้นความจริงใจในแบบฉบับของกิกกี้ ที่ถึงแม้จะไม่เดินไปขอเป็นแฟนตรงๆ แต่ทุกการกระทำที่กระหน่ำลงในโซเชียลก็คือการบอกผู้ชายอย่างตรง ไม้ยมกว่าเธออะ แก๋วเลยงานนี้สาวกิกกี้กล่าวเพิ่มเติมถึงซิงเกิลนี้ว่า หลายคนที่ได้ยินคำว่า แก๋ว จากเพลงของกิกกี้ก็คงจะสงสัยกันว่ามันคืออะไร ซึ่งคำนี้คือคำจำกัดความที่มากกว่า แจ๋วก็จะเป็นความเท่ความน่ารักความคิไว้ความคูลที่คำว่าแจ๋วเอาไม่อยู่ เพราะมันมากกว่าน่ารักไปอีกกอ ไก่ล้านตัว หัวเราะ จนต้องบัญญัติศัพท์ใหม่ว่า แก๋วไปเลยค่ะ ซึ่งเพลงนี้กิกกี้ก็มีมิวสิกวิดีโอน่ารักๆมาให้ทุกคนได้ชมกันแล้วด้วยก็มีคนที่ได้เข้าไปดู เอ็ม วี แล้วชมกันมาเยอะว่าเพลงเพราะ เอ็ม วี น่ารักสดใส รู้สึกดีใจมากๆที่มีแฟนๆมาติดตามและเป็นกำลังใจให้กิกกี้กันเยอะเลยค่ะ อยากจะบอกแฟนๆว่าใครที่ฟังแล้วชอบฝากบอกต่อนะคะว่าเพลงนี้อ่ะ แก๋วเลย ติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลง แก๋ว ได้แล้ววันนี้ทาง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช วอช วี เท่ากับ อี ช ยู หก เดซินิวตัน ดับเบิลยู และติดตามผลงานของสาวเสียงใส เค ไอ เค ไอ กิกกี้ ที่ทั้งน่ารักน่าตีและน่าหมั่นไส้ทาง Facebook M Beat Music Instagram YouTube Channel Twitter TikTok at m beat music label.